จากวัวลายเราก็ต้องข้ามม้าลายก่อน
นี่ม้าลายอยู่นี่ เดี๋ยวนี้นะ ต่างชาติเขาอยู่เป็นนะ เขาไม่ต้องหาทางม้าลายนะ เขาข้ามเลย เขาเก่งกว่าเรา เขานะแบบว่ามืออาชีพมากอ่ะ ข้ามถนนแบบมืออาชีพมาก คือเรานี่จดจดจ้องจ้อง เราต้องเดินมาที่ทางม้าลายด้วยนะ จะได้ข้ามไหมอ่ะ เฮ้ย เราต้องไปยืนกดดันเขาหรือเปล่า โห รถเยอะมากอ่ะ แต่ไม่ถึงขั้นติดเนาะ ถ้าจะติดก็คือติดตรงไฟแดงนั่นแหละ พอตรงนี้นะ ไปแล้วนะ ต้นหายใจด้วยนะ ต้องการหายใจเพราะว่าควันมันดำ มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงนี้ ปกติแล้วเราจะนั่งนั่งชมวิวไม่ใช่หรอ
อันเดียวด้วย
กินควันเป็นบรรยากาศชมวิวที่แปลกมาก มันเหม็นควันเนอะว่าไหม
ขนมขนุนเป็นไงวะ
เขาบอกว่าสี่ชิ้นยี่สิบ แล้วชิ้นเดียวล่ะ
ห้าบาท
ห้าบาท <laughs> อ้าว แล้วทำไมต้องสี่ชิ้นด้วยอ่ะ <laughs> ก็บอกว่าชิ้นละห้าบาทก็จบเปล่า
เห็นกับขนมกล้วยเลย
ฮะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเอาไปเอาอีกดีกว่า
<laughs> เดินไกลนะ
ขนมกล้วยอืมโอ้ขนมกล้วย อร่อยมาก มันขนมกล้วยที่ดีมันต้องนิ่มๆแล้วต้องมีรสชาติของกล้วยเต็มที่
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ กลิ่น
มันโอเคแค่สะพานนี้นั่นแหละ นอกนั้นไม่โอเค
มันมีกลิ่นด้วย
เออใช่
กลิ่นควันรถอ่ะ
ใช่ใช่
จากบัวลายยังไม่ได้ตั้งร้านกันเลย ก็เลยจะไป หมาลาย ไม่ใช่ <laughs> สวนอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้จักชื่อ
เอกลักษณ์ของเมืองเก่าเชียงใหม่คืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไม่มีถังขยะเลย
<laughs>
ไม่มีเลยต้องข้ามไปทิ้งเซเว่นแทน
เออเนาะทำไมเขาไม่มีถังขยะ
ควรจะมีเยอะแยะสิ
แต่น้ำพุเนี่ยมันสร้างบารมีมากเลยเนอะ
โอ้ดูดีได้เพราะว่าคลอง
เนาะ
ถ้าไม่มีคลองนี่ล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นไง
อืม เขาให้พื้นที่คนเดินน้อยไปหน่อยนะ เพราะว่ามันมีต้นไม้กินพื้นที่ไปสักครึ่งเลน ดูดิ
ให้ทายฝั่งไหนเมืองเก่า ระหว่างฝั่งนี้ เราเลี้ยวไม่ถูก
อุ้ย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 มือถือจะร่วง
อะไร โอ้ ให้ทายว่าฝั่งไหนเมืองเก่า ระหว่างฝั่งนี้ หรือฝั่งนั้น เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยวเข้าเมืองเก่าไงเราสับสนเหลือเกินตรงไหนคือเมืองเก่ามันไม่เห็นต่างกันเลย ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก็ดูแบบว่า ลกๆฝั่งนี้ดูลกๆไปฝั่งไหน
ตรงนั้นก็ดู รกๆ <laughs> มีคลองเป็นตัวแบ่ง มีจุดสังเกตอันไหนไหมที่บอกว่าฝั่งไหนคือเมืองเก่า
อืมนั่นสิ
ไม่มีจุดสังเกตเลย <laughs> อาจจะเลย
เฉลย
ที่ถูกต้องคือฝั่งนี้
เพราะว่า
เพราะว่า ไม่หลงทิศคือจำทิศได้ <laughs> มันต้อง
ก็คือรู้มาก่อนอยู่แล้ว
เออ
ถ้าเกิดว่ามายืนตรงนี้แล้วถามก็คงไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ แบบต่างชาติเพิ่งมาถึงแบบว่าดูฝั่งไหนเมืองเก่าอะ
ก็ดูแผนที่สิรู้จัก Google Map ไหม เหมือนตั้งใจว่ามาเดินออกกำลังกายไงเดินรอบคลองไง แต่คิดไปคิดมามันอาจจะไม่ดีก็ได้นะเพราะว่าเดินไปก็ดมควันไปไง ก็เลยเฮ้ยตกลงความคิดดีไหมเนี่ย มีกลิ่นควันตลอดเลยอะ บังเอิญเป็นคนจมูกดีด้วยอีกคนนึงไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ดูน้ำพุอันนี้ดิเขาฉีดไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็แปลกดีนะ มีกังหันน้ำด้วย ไม่ใช่กังหันลมนะกังหันน้ำ แล้วก็มีต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรอะไม่สูงจัง
เหมือนมะพร้าวเลย
ไม่ไม่ใช่มะพร้าว ต้นปาล์มหรือเปล่า
อ๋อ เออใช่ใช่ เหมือนใหญ่
มีผ้าผ้าหนึ่งสีผูกด้วยไม่ใช่ผ้าสามสี
ห้าหนึ่งสี
อันนี้คือเขาให้เราลงไปใช่ไหมกล้าว่าถามจริงถามจริงกล้าไหม กล้าเหรอ เขาอาจจะทำไม่แข็งแรงก็ได้นะ แข็งแรงหรือเปล่า เอาขาแย่ๆดูก่อนเฮ้ยดูดิมันยุบอ่ะมันยุบ มันยุบ
โดนเชื้อขู่ก็เลยกลับมาก่อน เรียงลงไปปะ
ไม่เอา ไม่ไว้ใจ ไม่ใช่งูใช่ไหม นึกว่าหนังงู เขาทำมาจาก ยางล้อมอเตอร์ไซค์อ่ะ โห เฮ้ยมีใบอะไรไม่รู้สีส้มๆอ่ะ แสดงว่าเป็นดอกไม้ข้างบนเนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราเรามองฝั่งนี้ปุ๊บโอ้ยตอนนี้เราอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วพอมามองฝั่งนี้ปุ๊บใช่เหรอ แหมเขาก็ทำดีนะ มีรังนกด้วย ดูดิ น่ารักว่ะ ดูดิ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้ร่วง
เออ
สวยนะ น่าจะปลูกต้นแบบนี้ไปทั้งเมืองเลยเนาะ
เออเอาบ้างเอาบ้าง โอ้
เนี่ย
อ่า อะไร
รู้เปล่าว่าจากว่าชิงช้าเนี้ยสนับสนุนโดยอะไร
ใช่ไหมพูดอะไร
ร้านยางฝั่งนั้นแน่เลย
อะไร อ๋อ หรือว่าเขาเขาเป็นคนทำอันนี้
ขายยาง ขายยางไง
เออ
<laughs> มันเหลือกัน
เหมือนว่ากรีดผ่าครึ่งเส้นยางเสร็จแล้วก็เอามาทำ
เออเออ รู้หรือไม่ว่าเขาล้อมรั้วไว้ทำไม น่าจะเป็นการ ถวายอาหารหรือเปล่าแบบพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถวายศาลพระภูมิอะไรเงี้ย เราเป็นเด็กดีไหม เราเดินข้ามทางม้าลาย มันเหมือนกันทุกประตูเลยวะ มันแดจาวูไงไม่รู้ อันนี้คือประตูแสนปุง
มีหลายประตู
แต่เขาทำธีมเดียวกันไง ก็เลยทำให้เรางงๆว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนแล้ววะ ทำเลยทำเลย แสดงว่าตอนกลางคืนเขาต้องเปิดไฟเนาะ ทำไมไม่ทำประตูเมืองแบบนี้ไปตลอดแนวเลยอ่ะ สวยดีออก จากประตูเมืองแสนปุงมาตรงพื้นที่คนเดินตรงนี้กว้างมากๆ
เออ น่ามาตั้งถนนคนเดินตรงนี้ <chuckles>
เออเนอะตรงเนี้ยเนอะดีเนาะ
เหมาะกว่าไปตั้งในซอย
คือมันก็ดีแหละแต่มันมันดีเฉพาะจุดป่าวะ
เออ
แล้วมันก็มาดีไอ้ตรงที่มันไม่ค่อยมีคนด้วยเลย
เออ
นอกเมือง
ใช่ใช่
โอ้เสียดายเนาะ การข้ามทางม้าลายจะต้องกดก่อนข้าม พอกดแล้วก็จะมีเวลาแค่สิบวิเท่านั้น <laughs> สิบวิในการวิ่ง
<chuckles> คน เรายังต้องรีบวิ่งเลยแล้วคนแก่ <chuckles> ไม่ต้องคิดจะข้ามเลย
และนี่ก็คือทางเข้าสวน สวนชื่ออะไรไม่รู้
สวน หนองบวกหาด
หนองบวกหาด หนองบวกหาดเป็นเท่าไหร่อ่ะ
อืมเป็น หนองบวกหาดหนองก็ <chuckles>
<laughs> ตึง หลับมุกไม่ทันเลย <laughs> คิดไม่ทัน เตรียมกันมาก่อนดีกว่าไหม โอ้ยเขาทำสวนแบบนี้สวยจังเลยอ่ะ เขาน่าจะไปทำกลางเมืองไหม <laughs> อันนี้คนจริงวะเนี่ย เป็นหุ่นใช่ปะ ตัวเอง เพราะว่ารูปปั้นนี้คือมาจากประเทศไทยหรือว่าประเทศต่างประเทศ ถ้าดูจากการแต่งตัวแล้วมันต้องเป็นของไทยไหม เสื้อหม้อห้อมไหม หรือต่างประเทศ
ก็ได้รับอิทธิพลจาก ต่างประเทศนั่นแหละ อันนี้เราเคย
แต่เห็นอะไรสะดุดตาหรือเปล่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันสะดุดตามากเลย ก็คือป้ายนี้เอง คิดว่าหลายๆคนคงรู้จัก ที่ไหนรู้หรือไม่ ขณะนี้เราก็อยู่ที่เมืองโรเทนเบิร์ก
ชื่อเต็มคือโรเทนเบิร์กออฟเดอะทาวเบิร์ก
ที่ไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมเขาถึงเขียนว่า Chiang Mai Flower Festival แล้วทำไมต้องเป็นเมืองโรเทนเบิร์ก โรเทนเบิร์กเขา ขึ้นชื่อเรื่อง flower เหรอ
ก็ไม่น่า
ก็เปล่านะทำไมต้องเป็นโรเทนเบิร์กอ่ะ
ตอนไปก็ไม่
ทำไมถึงไม่เป็นเมืองเชียงใหม่
คือมันมีถ้าถ้าพูดถึงเยอรมนีแล้วค้นรูปเนี่ยมันก็จะมีโรเทนเบิร์กขึ้นมาเสมอ
แล้วทำไมต้องเยอรมนีอ่ะ
ก็เยอรคนเยอรมันอาจจะมาอยู่เยอะ
ก็แม่ห้องก็เชียงใหม่ก็มีดอย ทำไมไม่เอารูปดอยมา
อืม
ไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะ ตรงข้างบนดอยมันก็มีนะ มีมีสวนดอกไม้เต็มเลย
เขาอาจจะคิดว่าคนดูไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ต่างชาติก็เยอะที่นี่ คือคือเขาอาจจะมีเหตุผลแหละ เราไม่รู้เอง แต่แต่แค่อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอารูปโรเทนเบิร์กมา แล้วก็เขียนว่ามหกรรมไม้ประดับ Chiang Mai Flower Festival สองศูนย์สองสองเนี่ย ทำไมต้องเป็นโรเทนเบิร์ก
นี่เป็นรูปวาดหรือหรือรูปที่ปริ้นมาจากคอม
ปริ้นมา
ปริ้นมาด้วย <laughs> ก็ก็เขา ให้ถูกมอบหมายงานให้ไปหารูปประกอบไง
ถ้ามันเป็นรูปประกอบจริง มันต้องเป็นรูปดอกไม้หรือเปล่า มันต้องมีเหตุผล เราอยากสัมภาษณ์คนเลือกรูปจังเลยอ่ะ ใครเป็นคนเลือกรูป ใครเป็นคนอนุมัติ ข้ามสะพาน สวนแบบนี้ออฟคิดว่าในรัศมีเมืองเก่าเนี่ย ออฟคิดว่าควรจะมีสักกี่สวน
แค่ในเมืองเก่า
อืมเอาเฉพาะในเมืองเก่า
น่าจะสักสาม ก็เมืองเก่าที่อื่นเขาก็มีสวนแซมอยู่ตั้งหลายจุด อันนี้คือน่าจะ หนึ่งเดียวในเมืองด้วยซ้ำแต่มีใหญ่ๆที่อยู่ใกล้สนามบินนั่นคือสนามกอล์ฟ
เข้าไม่ได้
แต่สวนอื่นนี่ถ้าเห็นในแผนที่นี่เอาเข้าจริงก็รกร้าง
เชื่อไหมอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ จีกับออฟอะปีที่แล้วอะตัดสินใจอยากจะไปต่างประเทศเพราะอะไรรู้ป่ะเขาให้สวมหน้ากากในสวนด้วย ตอนที่วิ่งอะในสวนที่คอนโดอะ
ไร้สาระมาก
ในสวนที่คอนโดเขาบอกว่าให้ใส่หน้ากากเราก็งงเลยเอ้าแล้ววิ่งอยู่แล้วไปใส่หน้ากากมันไม่เหนื่อยตายเลยเหรอ
มันมีแต่
เขาก็บอกว่ามันเป็นกฎค่ะ อ๋อก็ก็กฎก็
กฎ แล้วก็ไอ้คนตั้งกฎนั่นแหละที่มันยุติธรรมจริงหรือไม่
ก็เลยแบบว่าอึดอัดมาก เล่นฟิตเนส ขนาดเดินในสวนนะอ่าฟิตเนสยังพอว่าอ่าเข้าใจเข้าใจมันมันมีหลายคนอยู่ แต่ในสวนไม่มีคนเดินเลย มืดมืดดึกดึกๆเราอุตส่าห์หนีไปตอนดึกดึกด้วยนะ แบบว่าสักสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่มีคนแล้วอะมืดเลยนะ เราก็ไปแอบเดินไว้ในสวน ก็มี เจ้าหน้าที่อะมาบอกบอกว่าให้ใส่หน้ากากด้วย งงมากอะ
เป็นเอามากเป็นแค่
งงแบบเขาหัวแก่ๆไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรอกเป็นรปภเขาก็บอกว่าคุณครับช่วยใส่หน้ากากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออคนรปภเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ
บ้าขนาดนั้น
แต่ว่ามันเป็นความอึดอัดของเราเองอะที่แบบว่าเฮ้ยมันเหนื่อยอะมันวิ่งแล้วมันเหนื่อยใช่ป่ะแล้วมันต้องมาใส่หน้ากากอะคือมันรู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยแบบว่า อึดอัดมาก น่าจะปลูกนะเขาอาจจะทำเตรียมดินปลูกอยู่ก็ได้มั้งคิดในแง่ดี
อืม อ่า
แต่ของไทยดีอย่างรู้ป่ะ เขาจะชอบมีจุดถ่ายรูปเนี้ยจุดเช็คอินสวนสวยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่ามันก็จะมาสวยเฉพาะจุดไง
อืม
<laughs> เฉพาะเอาไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันสวยเฉพาะจุด
แต่คนก็จะสนใจเฉพาะจุด
ใช่แล้วส่วนอื่นบางทีมันไม่สวยไงอย่างอย่างเงี้ย มันรกๆอ่ะอย่างเงี้ยเห็นปะ ทำไมขี้บ่นจังวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเริ่มก่อน
ทำไมต้องบ่นด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าให้คำแนะนำ จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่
วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเรื่อง
เออวิจารณ์ไม่ได้เหรอ
ทำได้อย่างเดียวคือวิจารณ์ไง <laughs> ทำอย่างอื่นไม่ได้
อืมก็ไม่อยากทำอย่างอื่นมากไม่อยากทำมากกว่าวิจารณ์ด้วย ไม่ใช่เรื่องเรา
เนี่ยเขาให้ใส่หน้ากากเหรอ
ทำไม
มันอึดอัดรู้ไหมอ่ะ
ก็ประกาศแล้วนี่ ช่วงนี้คือใส่ถอดได้ตามความสมัครใจไม่ใช่
ดูต้นไม้ต้นนี้สิ เพื่อนๆคิดว่าเขาเพ้นท์ไหม แต่ใครจะบ้าเพ้นท์ขึ้นไปถึงยอดน่ะ โอ้ยยุงกัดขา ดูดิข้างบนก็มีสีอ่ะทำไมมันถึงมีสีอ่ะต้นอะไรเนี้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมีสีมันถึงข้างบนเลยอ่ะ ต้นอะไรเนี่ยสวยมากอ่ะ
ของจริงแต่ไม่รู้ต้นอะไร แต่ของจริง
อยากรู้จังเลยอ่ะต้นอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นสีแบบเนี้ย ข้างในอ่ะออฟมันเหมือนต้นเมเปิลที่เราเคยเห็นใช่ป่ะ แล้วมันลอกคราบออกมาเป็นสีเขียวอ่ะอันเนี้ยเข้าใจแต่ทีเนี้ยไอ้ลอกไอ้ต้นตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสีแดงสีเทา สีแบบทำไมสวยจังเลยอ่ะ
เออแถมยังไม่พร้อมกันด้วย ลองไม่พร้อมกัน
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เหมือนมีคนมาเพ้นท์เลยเนาะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าต้นสักได้ปะ สวยมากอ่ะ ขอจับหน่อยนะ จับเป็นบุญมือหน่อยดูดิไอ้พวกเนี้ยมาเขียนทำไมอ่ะทำลายธรรมชาติ เขาก็ทำเป็นรูปช้างน่ารักดีนะ เนี่ยมีต้นสีสีแบบเนี้ยสองต้นล่ะ ดูดิสวยมากอ่ะเขาน่าจะติดป้ายไว้หน่อยนะว่าต้นอะไร